ลักษณะท่าทางของพวกเจ้า คงจะไม่ใช่ประชาชนคนธรรมดาเยี่ยงข้าแน่นอนพวกเจ้าเป็นใครกัน
ข้าสองคน คือลุงสุริยาและลุงฟ้า
การมาของเจ้าสองคน ต้องการสิ่งใด
บอกเขาสิน้องว่าเราต้องการอะไร
สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ข้าต้องการจะมาตามจับไอ้พวกเสือดงเสือดอนและเสือแดง
นั่นไง
ข้าอยากจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
น้อง ไอ้คู่นี้มันลิเวอร์พูลทั้งคู่อย่าไปกลัวมัน
สกเสร็จพี่
มึงพูดอะไรกูไม่ได้ยิน
<laughs> ไอ้พวกลิเวอร์พูลเนี่ยมีแต่วันแพ้อย่างเดียวไม่มีวันชนะหรอกเชื่อพี่ปีนี้
โอ้โห สัตว์รัวฟันหน้าที่ไหมเนี่ย
ฝากด้วย
นี่กำลังเตะอยู่ไม่รู้ว่าโดนนำไหมยัง
ฝากด้วย
ใจเย็น ดูเราสองคนดิมาไล่ล้นมือล้นคอกันเลยทีเดียว
เอ้พ่อ
ว้ายดูมันสองคน
เป็นยังไงเป็นไง
เสร็จพี่
เราอะพวกหัวเราะที่หลังดังกว่า
เสร็จพี่มันถมถุยพวกเราเจ้าค่ะ
เอ้พ่อ
ไม่มีอะไรเลย อะไร
นี่เสื้อนี่หงส์เนี่ย
อ้าวทำไมลูก
หน้าพ่อไม่ใช่หงส์อ่ะ
อะไรลูก
จะบอกว่า
อย่าบอก
ถามซิ
เป็นตัว
ไอ้โจ้
ว่าพ่อ
เป็นเฮียใช่ไหม
ไอ้โจ้ สัตว์มึงกับกู
เนี่ยเห็นไหมขนาดพวกเดียวกันเองนะ
อยู่ด้วยกันนะเว้ย
เหมือนหงส์สิพ่อ
มันหงไงแต่
เราต้องเป็น
กูรู้ว่ามึงจะพูดว่าหน้ากูเหมือนเฮียใช่ไหม กูแทงไส้แตกนะไอ้นี่
นี่ ถ้าพวกเจ้าทั้งสองคนมีเบาะแสแล้วก็ จงเร่งบอกเข้ามา
เจ้าสองคน ไม่ต้องเสียเวลาตามหา
บอกไปเลยพ่อ
บุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเจ้า
อะไรนะ
บุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้า
โอเค
นี่แหละเว้ยเสือดงและเสือดอน
นี่ว่าแซ่กู
ข้ากะแล้วพวกเจ้าต้องไม่ใช่คนดีเพราะฉะนั้น ข้าให้โอกาสพวกเจ้า คืนพระคู่มั่นให้กับข้า
ไม่มีทาง
นึกถึง พระพุทธการ ที่นานนาน หนักหนา องค์สมเด็จ ศาสดา
พูดอะไรวะ
ที่ท่านเมตตา สงสาร
พระพุทธองค์ ท่านทรงเทศ
พ่อมันพูดอะไรอ่ะ
ให้ตัดกิเลส ราคะ
มันกำลังสอนเราอยู่ไง
เคยฟังหรือเปล่าพระเวลาเทศน์เคยเข้าวัดบ้างไหม
พ่อพระรูปร่างเป็นยังไงอ่ะ
อะไรลูก
พระรูปร่างเป็นยังไงฉันไม่เคยเห็น
พระรูปร่างยังไงเหรอ
เออ
ไม่มีผมลูก
เหรอ
เออ
ไม่เคยทำบุญ
ไม่เคยทำบุญเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลย พระพุทธองค์ ทรงเทศ ให้ตัดกิเลส ราคะ ท่านสอนให้มีธรรมะ
มีใครมาสอนกู
สำเร็จ เป็นพระ อรหันต์ แต่คนอย่างมึง มันไม่บรรลุ เหมือนกับองคุ ลีมาน
กล้าบังอาจมาสอนกู
ยอมจำนนได้แล้ว
พวกเจ้า ตายไปก็ตกนรกอย่างเดียว
เฮ้ย พวกมึง จงหุบปาก เพราะกูไม่อยากจะฟัง ไม่ต้องมาสอน มาสั่ง ให้กู ระวังสังขาร
เรื่ององคุลีมาน กูไม่ต้องการรับรู้ อย่าคิดมาข่ม พูดขู่ จะจับพวกกูประหาร
บังอาจ
จะเป็นจอมโจรที่ยิ่งใหญ่ มีชื่อติดใน ตำนาน
ถ้าอย่างนั้น
น้องพี่
กูขอใช้กำลังเข้าจับกุม
ไม่เคยกลัว
ถ้ามึงสองคน คิดว่าจะจับขุนโจรอย่างกูได้ละมึงเข้ามาเลย
ไม่จับเป็นก็จับตายน้องฆ่ามัน
พ่อสู้เลย สู้เลยพ่อ พ่อ พ่อ
ตามมันไปน้อง